นะคะ ก็อยู่กับ ใครคะ แองจี้แล้วก็
พี่วิว
ใช่ วันนี้นะคะแองจี้บอกว่าจะพาพี่เคสมาทำอะไรนะ มาคุยกับ อันนี้คือใครคะ
บ้อง
ใช่ อันนี้มันชื่อน้องบองใช่ไหม
อือฮึ
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยว
ไหนเปิดสวิตช์สิ
ตอนนี้รอนะคะ รอทุกคนเข้ามานะคะ กดสวิตช์ไหนไหนลอง ให้น้องบองสวัสดี แองจี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แองจี้น้องบองมันทำอะไรได้บ้างคะลูก เฮ้ย
เฮ้ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้33คนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนยามเย็นนะคะ
ยามเย็นใช่ยามเย็นแล้ว
เย็นมากวันนี้
เย็นมาก
แองจี้ปิดก่อน
อ่ะเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเคสจะพูดหนึ่งหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ สู่ช่อง Kate Channel
แองจี้ตบมือด้วย
แองจี้น่ารัก เราต้องพูดทีละคน แองจี้น่ารัก อ่ะ แองจี้น่ารัก เอ้า
แอนจี้น่ารัก
เฮ้ย สวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะ49คน50คนนะคะ
ว้าวเพื่อนๆทำอะไรกันอยู่วันนี้เรามีบองบองใช่ไหม
วันนี้เรามีบอมบอม
<laughs>
ใช่ค่ะ
ไม่แองจี้มันสามารถเปลี่ยนเสียงอะไรได้บ้างไหน ให้เพื่อนๆดูสิเอาโอ้ยจะพูดตามทำไมเนี่ย
ก็หยุดพูดก่อนสิ
อ๋อต้องโอเค
อ่ะแล้ว
ทุกคนเงียบ
โอ้
ถึงวันเกิดหรือยังเนี่ย
ยังค่ะ
นี่
เดี๋ยวเราจะมาพูดกันดีกว่า แองจี้เปลี่ยนดิ โอเค
อุ๊ย
อ่ะ ปิดก่อนนะคะ
เดี๋ยว เราจะมาพูดกันทีละคนนะคะ เริ่มที่พี่วิวก่อนมา ทุกคนเงียบ
แอนจี้น่ารัก เอ้า แอนจี้น่ารัก
จะพูด
บ้อง
พี่วิว
เฮ้ย
อ่านเว้นหน่อยแป๊บนึงนะคะทุกคน
ทุกคนอยากให้พูดอะไรกับน้องบองบ้าง
ใช่ พี่เคทอายุเท่าไหร่คะ พี่เคทอายุ14นะคะ ทุกคนอันนี้การดูไลฟ์นี้ก็คือจะเป็นการพูดแบบว่าเสียงสะท้อนนะคะ เพราะว่ามันจะมีเสียงอันนี้พูด
บองมันพูดตามเอง
ซื้อจากไหนที่ใครซื้อให้
ซื้อจากไหนคะ
หนูสั่งจากลาซาด้า
ว้า
ว้าว
ว
ป๊าป๊าสั่งให้
ต้องเข้าแล้วนะเนี่ย
แป๊บนึงมันสวิตช์เจ้านี่ก่อน
ปิดก่อน <laughs> โอเคค่ะทุกคน
อยากให้แองจี้เต้นเหมือนบองบองไหม
เออ
ไหนเจ๊ทำเหมือน
พี่
หนู
บองบองสิ
ต้องเต้นแล้วแหละ
เต้นได้ไหม
เอาอีกแล้ว
ได้เลย
หนูไม่ได้มีแขนและกระบองเพชรขึ้นทีแค่นั้นก็ตลกแล้วอ่ะ
นี่ไงนี่ไงแอนจี้เนี่ย
แองจี้ทำท่าเหมือนบองบอง
แองจี้ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
เหมือนพี่บอง
รู้ไหม
แองจี้ซื้อมาเท่าไหร่คะลูก
หนูลืม
หนูลืม
800 กว่า
โอ้
โอ้
200นะคะทุกคน200
พี่เคส
200 กว่าบาทนะคะโอเค
พี่เคสสูงเท่าไหร่พี่เคสสูง167นะคะ
อ่ะเดี๋ยวแม่ถามเองนะคะเสียงพี่วิวน่ารักนี
ขอบคุณค่ะ
่ นี่แองจี้อายุกี่ขวบแล้วคะตอบค่ะ
5 ขวบค่ะ
5 ขวบค่ะ
ขวบ
อ๋อ
อย่าเล่นมุกสิ
อุ้ยมีคนซื้อมา499นี่
โอ
นี่ 299 เอง
้ อันนี้ 299
เคสอายุเท่าไหร่คะอายุ 14
ทุกคนเปิดเทอมวันไหน
ใช่
อยากคุยอะไรกับพี่เคสบ้างอ่ะเรามาโชว์บองบองกันดีกว่าพี่บองเอาพี่บองหรือน้องบองดีพี่แองจี้เรียกว่าน้องอะไรคะพี่
อืม น้องบอง
น้องบอง
บอง น้องบอง แองจี้เป็นพี่น้องบองเหรอลูกเหรอ
ใช่น้องบองอายุเท่าไหร่น้องบองอายุ2
นะคะ
ขวบเพราะ2 ขวบ
เพราะน้องเขาตัวเล็กใช่ไหม
ใช่ตัวเล็กกว่าเองจี้อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดโชว์กันดีกว่าว่าน้องบองทำอะไรได้บ้าง
ไหนดิ
อ่ะ
ใครมีอ่ะกดหนึ่งมาหน่อยว่ามี
ใช่ว่ามี
ใครมีบองบองน้องบองบ้าง นี่บอกกันบ้างนะซื้อมาตัวเท่าไหร
วัน่นี้เรามาทักทายช่วงยามเย็นนะคะ
ใช่ มาค่ะวันนี้
มา เปิดเลยแองจี้
พี่เคมาหาแองจี้พี่เคและแองจี้เขาก็มีน้องบองให้เราดูอ่ะโอเคโอเค
พี่เขาก็มีน้องบองให้เราดูบอกให้เงียบไง
แองจี้จะเต้นโชว์น้องบองแล้วนะคะเต้นพร้อมโชว์เลยค่ะ
อย่าเพิ่ง
เร็วค่ะ
พี่จะเต้นโชว์น้องบอง บอกให้หยุดไม่หยุดเลย
อ่ะแองจี้เปิด
ไหนแอนจี้
อ่ะมาเปิดเพลงเปิดเพลง
แองจี้จะเต้นอย่างนี้ โอเคนะ
อะไรท่าอะไรของเขาเนี่ย
ไหนเร็ว
โอเคนะ
เปิดเพลงยังไงเปิดเพลงยังไง
เปิดเพลงยังไงคะเปิดให้หน่อยค่ะ
เจ้าเจ้า
ไหนมีเพลงอะไรบ้างเนี่ย
คือว่า
ให้ลองมาโชว์ด้วย เต้นด้วยกันนี่แหละ นี่วันเกิดใครเนี่ย
แล้วมันมีเพลงอะไรอีกลูก
มีแค่เพลงเดียวเหรอ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
โอ้
อุ้ยเจ๋งอ่ะ
เต้นไงลืมละ ติดลิขสิทธิ์พอดี
พอ อุ้ย
บอกให้ปิดสวิตช์ไม่ใช่ให้ปิดเสียงเพลง ปิดท่านก่อนมันจะพูดตาม
อันนี้เป็นของน้องแองจี้นะคะนี
ใช่ค่ะ
ป๊าป๊าสั่งมาให้ภูใจเหมือนเดิม
่ แองจี้ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
แล้ววันนี้ดีใจไหมพี่เคกับพี่วิวมาหา
อีใจ
เออดีใจใช่ไหม
เพราะว่าแองจี้มีเพื่อนเล่นใช่ไหม
เดี๋ยวเราให้ถามน้องบองดีกว่า อ่ะ แองจี้เปิดเสียง แองจี้จะถามอะไรคนละหนึ่งคำถาม เออ
แองจี้ถามก่อนเร็ว
แองจี้ถามเลย
บองอายุกี่ขวบ
ตอบด้วยตอบ
2 ขวบ สองเอง
สองขวบ โอเค
ถึง
ต่อไปตามพี่วิว
โอ้ย
พี่วิวถามบอง อุ้ย
บอกว่าอย่าเพิ่งพูดไง
คิดไม่ออกอ่ะ
อะไรเนี่ย
บอมอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไทย
อยู่ที่ไทย ได้ยินเสียงกันหมดแล้ว
นะ บองชอบสีอะไร
ชอบสีอะไร
ฟ้า
เขาได้ยินเสียง
เหมือนคุยกันเองอะ
เหมือนคุยกันเองอะ
เอาไปแองจี้บ้าง
ใช่ไหม แองจี้
โอ้ยเอาอีกแล้ว วันเกิดที่เท่าไหร่
เท่านี้
มุกอะไรเนี่ย
เป็นไงสนุกแล้วสนุกไหม
ยังไงต่อยังไงต่อ
สนุกไหม
ทุกคนอยากให้แบบพูดคำว่าอะไร
อ๋อ พี่เคสคิดถึงพี่บีหรือเปล่าคะ
คิดถึงค่ะก็คือแบบไม่ได้เจอกันนานมากเลย
ใช่ โอ้ เบียร์ทีวีผมซื้อมา499เลยนะ โอ้อ่ะ
บองชอบสีเขียวเพราะตัวบองสีเขียวใช่ใช่ถูกแล้ว
ใช
อ้าวเหร่อ
เออแล้ว
เอาใหม่แล้วกัน
ก็มันเป็นกระบองเพชรนี่คะ
แม่น้องอยากถามเด็กๆว่าไปฉีดวัคซีนวันไหนคะ พี่วิววันที่เท่าไหร่ลูก
13ค่ะ
ไอ้จีเอาไปยัง
แอนตี้ยัง
แองจี้ยังฉีดไม่ได้นะคะ
ใช
พี่เคสล่ะ
่ 16ค่ะ
16 ตุลานี้นะคะ
แล้วป้าน้องล่ะ
ป้าน้องฉีดไปแล้วค่ะ 2 เข็ม แล้วแองจี้ล่ะคะ
โอ้ยหนูยังไม่ได้ฉีดเลย อีก100 วัน
โอ้
โอ้โห
โอ้
ปีหน้าเนอะยังเพราะว่าแองจี้ยังอายุไม่ถึง 12 นะคะพี่วิวอายุเท่าไหร่
ใช่
17 ค่ะ
อ่ะเปิดด้วย เปิดด้วย
17 17 17 17
เออ พี่วิวอายุเท่าไหร่
พี่วิวอายุเท่าไหร่
17 17โอ้ย
17
เออ
17
7อย่างเดียว
17 17
เออ
พอยังดังขึ้นมาหน่อย นี่เป็นคลิปที่ตลกที่สุดเลย
เวน
แองจี้อยากไปโรงเรียนหรือยังคะ
อยากไปโรงเรียนหรือยังคะ อยากค่ะ
โอ
ไม่ต้องมองดูเดี๋ยวนะ
้ อ่ะแม่น้องมีคำถาม แองจี้โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
ช่างตัดผมค่ะ
อุ้ยตายแล้ว
อุ้ยทำไมอ่ะ
ทำไมอยากเป็น
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะจี้ทำไม
โอ้ย อย่าเพิ่งพูดตาม
อ๋อ แม่น้องอยากให้แองจี้เป็นนักเต้นดีไหม
ไม่ดี หยอกดี
จะได้ดังเหมือนพี่ลิซ่าไง เพราะแองจี้เต้นสวยมากนะคะ เออพี่วิวโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
ไหน อยากเป็นคนรวย
อยากเป็นคนอะไรละ
อยากเป็นคนรวย
คนรวย
คนรวยตอนนี้รวยหรือยังยัง
อันนี้เป็นทุกคนทุกคนอย่างที่อยากเป็นหมดเลยนะคะ
แองจี้โตขึ้นอยากเป็นช่างทำผมแล้วพี่เคสล่ะคะโตขึ้นอยากเป็นอะไร
อยากเป็น
จะไปดู
อ้าวคิดไม่ออก
นักธุรกิจ
เอา
นักธุรกิจนะคะ
ค่ะ
ถามบองสิน้องบองสิอยากเป็นอะไร น้องบองโตขึ้นอยากเป็นอะไร
ลาลี
อยากเป็นอะไรดี
โอ้ย
อยากเป็นอะไร
โอ้ ย
อยากเป็นอะไรไหนพูดเองที่พูด
ดารา พูดถึง
ดารา
เออ
ลองเป็นดาราอวดกระบองเพชร เป็นดารากระบองเพชรกันแหละ
เรามาลองพูดสำนวนไทยกันดีกว่านะ
เออเออเออ
เออ
อย่าพูด
พูดพี่เคพูด
ขี่โคขึ้นเขา
ปังปื้อ
ขี่โคขึ้นเขาไง
นี่ไง คลิปนี้คือคลิปที่ตลก
เช้า
ฮะ
เลย
นั่นแหละเช้าผ้าเขาเออพูดอย่างนั้นนะ
อะไรอ่ะ
นี่นะ
อ่า
มีคำถามอะไรอีกมีคำถามอะไรอีก
19 คนนะคะที่ยังดูนะคะถามมาได้เลยนะทุกคนหรือว่าหนู โอ๊ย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 
เรามีเพื่อนเป็นคนหรือมีเพื่อนเป็นน้องบองดี
อืมน่าจะเป็นคนดีกว่า
คนยังดีกว่าถ้าคนบอกเพชรพูดตามอีก
<laughs>
พูดตามเสียงด่าหลีเสียงไม่ได้ด้วย
เหรอ แม่จะบอกว่ามันฮิตมากเลยนะ
ใช่
ก็มัน
ก็รู้แล้วว่ามันฮิตแล้วจะพูดตามทำไมล่ะ
<laughs> เสียงแตกเลยอะ
จริง เสียงคุณปู่ดูแก่กว่าเดิม
เฮ้ย
แองจี้บอกรักท่านผู้ชมผ่านตะบองเพชรค่ะ เร็วค่ะ
ไม่กล้า ออกมาไม่ต้อง
<laughs> พูดเลยลูกพูดเลยค่ะ แองจี้ห่างหายไปนานนะคะจากการ
รักทุกคนนะคะ
พูดเลยลูก I love you เลย
เร็วแองจี้พูด
ว่า แม่น้องพูดมันพูดตาม
หนูพูดให้แองจี้พูด
I love you.
ดังๆ
I love you.
เฮ้ย
Happy birthday อะไรตอนนี้
อ่า
เต้ อ่ะเร็วแองจี้พูดก่อนเลยบอกว่ารักทุกคน
เร็ว
คลิปเหรอ
แองจี้เป็นน้องพี่เคสแท้ๆไหม
ไม่ใช่
เป็นญาติกัน
ค่ะ ใช่ไหม
โอเค งั้นวันนี้ถ้าแองจี้ไม่พูดเราขอตัวลาไปก่อนดีกว่า
ก็
ลาด้วยคน
ฝาก ปิดเถอะ
ปิดเกิดไปก่อน เริ่มรำคาญแล้ว <laughs> อุ้ย
หนูก็เหมือนกัน
โอเคนะคะทุกคนก็วันนี้ก็มาทักทายยามเย็นนะคะ
ใช
กับแองจี้แล้วก็พี่วิวนะคะวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
่
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Kate Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย